สภาพหมายตอน 4 โมงแลงครับผม มาบ่าย 3 ครึ่งครับ มาฮอดนี่ 4 โมงแลง มาค่ำแน่ครับวันนี้ ว่าสิบ่มาแล้วครับผม มันคึดฮอดหมาย <laughs> อยู่บ่ได้ครับ ค่ำปานใดก็ต้องมา แวะเบิ่งจักคราวครับ ต่างเช็คหมายไปนำ หาปลาไปนำ ว่าหม่องใดเป็นตาขึ้นบ่ขึ้นครับ หม่องใดเห็นโตบ่เห็นโตครับ มื้อหน้าจั่งสิบ่ได้มาแวะเบิ่งนั่นนะครับ ก็ย้ายไปเรื่อยๆ เอา ไปครับ มื้อนี้บ่เว้าหลายครับ นั่งลุ้นนั่งจอบคือเก่าแล้วครับผม เพราะว่ามาค่ำแล้วเนาะ ไปลุ้นนำกันครับ ว่าสิเห็นโตบ่ครับมื้อนี้ ไปกันเลยครับ โอ้ ปลานิลครับ เข้ามาหมู่หนึ่งครับ สามโต นี่ใส่งามเลยดิ แวะเข้ามาพี้บ่เนาะ โอ้ย อย่างไกลครับ 40 เมตร เกือบเบิดสายผมอะ โอ้ ขามหลังที่ว่า ลอยไกลอีหลีปลา โอ้ สายบ่แล่นเลยวะ หรือสิแล่นนำก้นวะ โอ้ย บ่ถืก มิดจีหลีเลยครับดอกนี้ มันไกลแฮงอีหลีครับ เสียดายครับผม ค่ำจั่งเห็นลอยเข้ามา ไกลต่างหาก โอ้ สาย 40 เมตร เหลืออยู่ พันเข้ามาแน่แล้วครับ เหลืออยู่บ่พอ 10 โอ้ย ปลาลอยกลางวังวะนะ โอ้โห ปลาจั่งมันจะมาเข้าค่ำแท้วะ จน 5 โมงกว่าแล้วเว้ย โอ้ มันบ่เข้ามาใกล้ครับ ทีแรกอะ ว่าสิรอเข้ามาใกล้แล้วครับ วึ่นออกไปเลยบัดนี้ เสียดาย ไกลโพด นั่งมึงจะเข้าครับ 3 นาทีว่าสิเข้ามามอบ่ ผมเผื่อหลายโพดนะ ผมย้านลูกตกแฮง ต้องใส่ขามหลังไว้เลยครับ ผมเผื่อขามหลังไปหลายเติบ ลูกก็ขามหลังไปเลย 40 เกือบ 40 เมตรนะครับ 30 กว่าเมตร ได้เผื่อไว้หลายแน่ คันยิงตรงโตเลยอาจจะถืกครับ ขามหลังย้อยเลย ปลามันจะใส่งามครับผม สามตัวครับ ลอยมันกัน เอา ขึ้นลูกใหม่ นั่งรอต่อครับ เทียบมันผ่านเข้ามาใกล้นี่ เทียบมันครับ ปลานิลตัวนี้ครับผม หันหน้าตรงไม้ซะ ปลานิลก็ได้ โอ้ย ข้างไว้เนี่ยครับผม โอ้ย ขึ้นอย่างงามเลยครับ แต่ว่าหันหน้าตรงไม้อยากยิงแนวใด เรียบร้อยครับผม ฟูอ่างลางเลยครับผม ดอกนี่ ปลานิลไซโลมั้ง ทีแรกเห็นบักไล่เข้ามาครับ จ้องบักไล่อยู่ แป๊บหนึ่งปลานิลเข้าครับ โอ้ จนค่ำครับ มื้อนี้ ยิงไกลบ่ถืก ได้ยิงใกล้จบเจียครับมื้อนี้ ถือว่ามีหมานตอนค่ำครับ ตอนแรกผมนึกว่าบักไล่โผล่ขึ้นมา บักไล่ตัวบ่เหม็นทีแรก บ่แม่นครับ เป็นปลานิล รออยู่โดนเติบ ไซส์บ่ใหญ่ครับ ประมาณโล โลนิดๆ นะครับผม นะครับ ตัวปลาก็ได้ ลอยมาแล้วครับ ค่ำแล้วครับผมนี่ <laughs> นั่งจนค่ำเลยครับ มีโลกว่าครับ เกือบ 2 แล้วครับผม โอเคครับผม โอ้ สวยงามเลยครับผม เอา ค่ำแล้วเนาะครับเนาะ จังใดก็ค่ำแล้วละ เก็บของลงในบ้านเลยแล้วครับผม เพราะว่ามันอยู่ต่อก็คือจังสีได้ยิงยากแล้วครับ เพราะว่าค่ำแฮงแล้ว พอฮอดบ้านก็สิมืดพอดีแล้วครับแนวนี้ ตอนแรกยิงไกลครับผม 30 กว่าเมตร เกือบ 40 ไปครับ เจอกันข้างล่างแล้วครับ ขอเวลาลงแป๊บหนึ่งครับ เพราะว่าสภาพห้างกะเบิ่งเอาโลดครับผม สูงส่ำใด ขึ้นมาสูงเติบครับผม โอเคครับผม เจอกันข้างล่างครับผม ขออนุญาตตัดคลิปแป๊บนึงครับ เจอกันข้างล่างละ เอาละครับ ฮอดข้างล่างเรียบร้อยนะครับเนาะ เดี๋ยวตัวปลาขึ้นเบิ่งนำกันครับ คิดว่าอยู่อยู่ดอกครับผม แต่ว่าไงครับ ประมาณโลกว่าครับ ตอนยิง ตัวยิงทีแรก โอ้ จะหลุดยังไงครับผม หญ้าแข็งหลายครับแถวนี้ ดึงยาก โอ้ มันโลกว่าแล้วครับรุ่นนี้ <laughs> ผมไม่โลกว่าครับน่าจะมี2กว่าครับ น่าจะมี2หาแน่นอนครับผม <laughs> เห็นในน้ำมาตัวหน่อยว่าหน่อยนะครับเนี่ย น่าจะมี2หาครับผม ตัวนี้ พอลุกๆเลยครับผม เอ้ยเขาจังๆครับ ไปครับผมเก็บปลากันมาทีนี้ สภาพมึงเขาแล้วครับ <laughs> มึงสภาพของเขามาเลย สุดยอดเลยครับของเขา ว่าธรรมดา ห่างนี่ขึ้นก็ห่างประจำห้อยแล้วครับผม โอ้สวยงามเลยปลาตัวนี้ ตอนแรกนึกว่าโลกว่าโมเมนต์ครับ เดี๋ยวเอาลูกดอกออกแป๊บนึงนะครับ ทะลุไปทีเลย โอ้ โอเคครับผม โอ้ปืน ปลากับข้าปืนครับ โอ้2กวนแน่นอนครับตัวนี้ กำลังที่เขาปลาแล้วครับผมจ้องอยู่หันหน้าตรงมาให้ ที่แรก ผมบักการยิ่งหน้าตรงครับปลาอยู่ลึก ยานลูกมันฉลับครับ โอ้ฝ่ามือจางๆมาเลยครับนี่ธรรมดา เอาครับเก็บปลาครับผม คำมับเลยครับวันนี้ ครับคือสิปิดท้ายคลิปนะครับผมถือว่ามีหมานอยู่ครับวันนี้ โอ้ แก้มือได้สำเร็จครับนำหามาโดนนะครับเป็น เกือบเดือนนะมั่ง2 เดือนนะมั่งครับบ่เห็นปลานิ่นนี่ ไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้ค่ำแล้ว ฝากไว้สำนี้แล้วครับผม เกือบ6 โมงแรงครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ